สบายดีพี่น้อง สิพาไปขอหวยมื้อนี้นะ นำต้นกล้วยน้อย ออกปี ต้นกล้วยตายแล้วแต่ออกปี มาเบิ่งนำกันเด้อ สิเห็นเลขหยัง ต้นกล้วยตายก็ออกปี มา มา มาเบิ่งเพิ่นว่า ปีว่า เบิ่งต้นกล้วยนะ ไขประตูให้แม่นะลูก
ได้แล้วนี่
เว้ย ไปจ่องบ่ลม
แซ่บบ่ นั่นนะ เฮาก็สิลมบ่
บ่าวแขกบ่อยู่ เฮาก็เลยถือโอกาสเอาโทรศัพท์เรามา นี่ นี่ นี่
ใส่ ใส่ นี่ ใส่
นี่ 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 นี่พี่น้อง มาเบิ่งในต้นกล้วย นี่ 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 ต้นน้อยๆ ใบบ่มี ยังมีปี มีหมาก มา มา สิขอนี่
คือหกแท้
หกก็สิเฮ็ดเอาได้เหรอ เอาเด้อ นี่ มาขอโชคขอลาภเด้อนี่ เห็นโตเด็ดเด้อเนาะ อยู่มาขอโชคขอลาภ ฝนตกลิ้นก็บ่ได้อยู่ แม่ลูกอ่อนนะ เบิ่ง อืดเบิ่ง ทาแป้ง ทาแป้งเนาะ เห็นอยู่บ่แม่ทาแป้งนี่ มาเบิ่งดูลูก ให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งนำกัน
โป่งกั้ง ใส่
เบิ่ง ทาแป้ง สิลูกเบิ่งนี่ อุ้ย กล้วยเพิ่นสิหักแล้วนี่
เอาหมากเมือจ้ำแจ่วบ่
โอ้ แจ้งขนาด 82 แคน มา มา นี่
ใส่ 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 ใส่
82 28
ใส่ ยังเหมาะ
เบิ่งดูลูก เบิ่งคักๆ เอา ใส่ กล้องไปดู แม่นบ่ตัววะ
82
เนาะ แจ้งขนาด
มัน เอาจ่องน่ะมาดู นี่ 82
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
82 28 นี่เนาะ
กล้วย ถ่ายเบิ่งอีกดูลูก กล้วยเดี๋ยวพวกนี้นะ กล้วยตายแล้วก็ออกปีออกหมาก นับเบิ่งหมาก มันรู้จักหมาก นับเบิ่งดูร้อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ตามความเชื่อไผมัน
เจ็ด แปด เก้า 10 11
เบิ่งหวีจะ หวีละจักหมาก
10 11 12 13
ฝนตกลิ้นก็บ่ได้อยู่ โอ้ อย่าเฮ็ดแฮงหลาย กล้วยลาวสิมุ่น
22 23 23 หมากหยัง
8 10 12 4 16 18 20 กล้วย 24 หมากเด้อ สิ 23 จะได้ลูก
นับบ่ครบเลย
24 หมากเด้อ มีกล้วย 24 หมากพี่น้อง
นี่ 23
เฮ็ดไปทุกที่ไป
เสียมื้อกิน
ทายเบิ่งอีดู 82 นะ
นี่ 82 พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ ได้ตัวเด็ดมาแล้ว แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อ เข้าไปเบิ่งนำกันเด้อ ไผเข้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ขอบใจหลาย
ๆ ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม